สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กันในมื้อนี้ก็ ผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มานี่ครับ ก็มาเก็บหอมหัวแดงครับ ก็บ่ค่อยมีให้เก็บครับ หอมหัวแดงก็ เป็นผมว่าเป็นปีแรกนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสได้มาเก็บ หอมหัวแดงก็นี่ครับ หัวใหญ่ๆครับ นี่ครับซ้ำกำปั้นเลยครับนี่ซ้ำมือเลย ถือว่าหัวใหญ่ครับเพิ่นก็เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับผม ครับไปเก็บน้ำกันเลยครับว่าจะได้หลายปานใดนะครับ ครับติดตามรับชมได้ครับ ครับก็เป็นต้นว่าหัวนี่ครับนี่ครับเพิ่นก็เอาโบเบิด <coughs> นี่ครับหัวยังงามๆอยู่ครับ ใส่ได้ครับ หอมหัวแดงครับ <coughs> ครับนี่ก็ใกล้ๆกันครับ นี่ก็เอาได้ครับใส่ได้ ครับงามๆครับ ครับวันนี้กับพาพี่ๆน้องๆนะครับลุยป่าครับ ก็เป็นน้ำใจนะครับ หัวหน้าบางคนเพิ่นก็ดีครับเพิ่นก็ แนะนำครับมองงานมองนี้มีหลาย ไปเอาเด้อประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าดีครับผม หอมหัวแดงโอ้หลายครับมองนี้ครับโอ้ <coughs> ผมมาเก็บแค่มองเดียวนี่ก็น่าจะได้หลายครับ ผมมา เพราะว่าเพิ่นมันเป็นป่าหญ้าแบบนี้ครับเพิ่นก็ เก็บดีเนี่ยบ่ดีเนี่ยครับนี่ครับ หัวงามๆเลย นี่ครับผมมากับใช้ได้ครับ เอาไปกัน นี่ครับงามๆเลย ครับ สวยๆครับ โอ้นี่ครับนี่เมื่อกี้บ่เห็นครับด้านข้างก็มีครับ เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งครับใกล้ๆนี่ครับโอ้ ยังงามเลย ครับก็ใกล้ๆกันครับโอ้หลาย เพียบเลย โอ้นี่ครับเพียบเลยครับ
ยังหลายบ่ยังหลายบ่
โอ้หลายหลายหลายมาหนุ่มอุบลก็มาครับผม นี่ครับโอ้หลายแห้งครับหอมหัวแดงครับเพียบเลย
โอ
พอ้ดีว่าจะมาเก็บบรอกโคลีครับพอดีผ่านมาเห็นพอดี หนุ่มอุบลก็มาแล้วครับบัดนี้ เก็บน้ำกันเลยครับบัดนี้
โอ้หลายหลาย
มีหลายครับมองเดียวน่าจะเต็มคนละครับเต็มสอบ โอ้นี่ครับปาดงาม
มองเดียวจริงมองเดียวแล้วเนาะ
งามแห้งครับนี่ครับ
แม่นบ่
มองเดียวครับหลายแห้งครับข้องนี้ก็น่าจะเต็มถุงคนละครับผมมา เก็บบ่ท่านเก็บไหม
เรื่องว่ามีดมากนะ
เอาเดี๋ยว
เอาตัวนี้สบายมันจะหัวใหญ่
หลายหลายครับหลาย ครับนี่ครับโอ้หอมหัวแดงครับโดนมี
แสบตาละ
บ่ค่อยมีหรอกครับหอมหัวแดง
นี่ บักลาย
ผมมาอยู่นี่ กหลายปีแล้วครับ5 ปี
บ่มีอย่างไร
บ่เคยได้เก็บจักเทื่อครับหอมหัวแดง
บ่เคยได้เก็บจังได๋เก็บอยู่นี่เด้อ
นี่แหละครับปีแรกครับผม โอ้หอมหัวแดงครับมาตรฐานครับนี่5-6 โลแล้วครับ
พี่กว้างนี่บักลายนี่
นะครับเดี๋ยวนุ่มอุบลเก็บให้ครับ นุ่มอุบลใจดีครับ <coughs> ก็ติดตามผลงานนุ่มอุบลลูกอีสานครับผม
นั่น
วางลงก่อนเดี๋ยว ตัดน้ำตัว
นี่อยู่ใต้กล้องนะบักลายหนึ่ง
โอ้หลายแห้งครับ
โอ้ได้กินหอมแดงละบาดนี่
โอ้หลายครับผมเพียบเลย
หากินยาก
หากินยากครับแบบนี้ครับ
นี่ตัวหัวใหญ่ฟาดพุ่นนะ หัวใหญ่
นุ่มอุบลกับผ่านมาพอดีครับเพิ่นว่าจะไปเก็บบรอกโคลีครับบรอกโคลีนี่ก็คักหลาย
ไปเบิ่ง มันจะมันยัง
ครับยังอยู่ครับหลายอยู่บรอกโคลี ก็ติดตามให้กำลังใจได้ครับหนุ่มอุบลลูกอีสาน
โอ้หลายดีเนาะ
หลายแห่งครับ
เนื้อแน่นๆ
มื้อนี้ก็ลมแห้งจักหน่อยครับ
ใช่ละก็ถึงเห็นหัวหนึ่งอยู่ทาง
เบิดแล้ว ข้าวเดียวครับประมาณ10 กิโลแล้วครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหัวใหญ่
กิโลมาก
นะครับโอ้ ได้หลายแล้วครับเนี่ย
10 กิโลนี่ยะมาครับ นี่มา
โอ้นี่ครับปลาหัวบางใหญ่ครับ
พี่มาทายหันแล้ววันนี้เด้อ
โอ้โห นี่ครับมองนี้ก็จะ ก็ยังดีอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ ก็ยังบ่เสียหายหยัง
พี่มาเบิ่งพี่ปาดมาโพดเท่านี่
หลายเด้
หลายปาดวางนี่มาโพดเท่านี่ มันวางหญ้าแม่นี่
ครับบางยาครับเพิ่นบ่เอาครับเก็บบ่เบิดครับคิดว่า
มัน บ่เกิดในหล่องนั่นเด้
ครับนี่ครับข้างข้างนี่
ข้างๆหล่องนะครับ
เพิ่นเหลียวบ่เห็นครับข้างๆโอ้ก็เหลียวยากครับเนื่องจากว่า
เหี่ยวแกกหล่องเนาะ นี่ครับ
เป็น หญ้าหลายครับ
โอ้งามๆเลยหัว
ครับงามๆครับผม
พี่อุ้ยพี่สองหัวสามหัวพี่บาน พี่ นี่โอ้ทำนี่พอดีเลย
จัดไป
กินในพี่น้องเบิ่งเลยเถอะ
กินตัวโต
จากแล้ว
นี่เด้นี่เด้หัวหนึ่งท่านนะ
ไป
ทั้งเทิงนี่
คือสายกินสด
เลย แม่นบ่นั่นโอ้ยคัก
โอ้นี่เด้หัวหนึ่งป้าดนี่
ครับหลายอยู่มีหลายครับ
สองหัวสามหัว
เพียบเลย มาทานครับ
ไปเก็บผักหยังไปกินเก็บบรอกโคลีก็กินสดกินข้าวโพดก็กินสดแต่ว่าไปเก็บหอมกับกระเทียมนี่บ่กินใส่โซ่จ้ะ
<laughs> บ่ซิมจักเทื่อครับกระเทียมกับหอม อย่างอื่นซิมอยู่ โอ้ได้หลายแล้วครับ ก็บ่แม่นจะได้พอแล้วบ่ครับบัดนี้ ครับแบบนี้แหละครับเลิกงานมากอะมาหาเก็บกันแบบนี้แหละครับ
หอมแดงนี่
เก็บกันไปเรื่อยๆครับ
สองหัวตัวนี่
ครับก็เก็บเล็กผสมน้อยครับ หัวน้อยๆก็เอาครับ ครับนี่ครับโอ้หลายครับเนี่ย เก็บได้เรื่อยๆครับมองละหัวสองหัว
นี่เด้
ใส่
นี่
ปาดตัว ครับพี่น้องครับหัวใหญ่ๆครับ ลมก็แห้งๆครับ
เอายังนี่หัวแนวนี่
เห็นมันงามครับก็เลยเอาครับสีขาวก็เอาคือกัน อากาศดีๆครับลมๆเย็นๆนะครับแต่ว่ายามเว้นก็ร้อนเติบอยู่ เป็นเปลี่ยนกันเหลือคือเก่าครับ
มันดึงบ่ขึ้นตินะ
ครับดึงบ่ขึ้นเพิ่นก็บ่เอาครับนี่ครับของงามๆเลย นี่ครับโอ้หลายโอ้พี่ ครับเพียบเลยครับหลายแห้ง
ก็เทียบไหม
เลือกเอาเลือกเอา ถ้าเก็บสองคนกับข้าวเดียวครับเบิด ข้าวเดียวกับเต็ม ครับก็น่าจะพอแล้วครับบัดนี้เพราะว่า น้ำหนักหลายครับรถกับคันน้อยๆก็ว่าจะไปเก็บอย่างอื่นพร้อมนะครับ มื้อนี้ก็ได้หลายอยู่ครับประมาณ20 โลได้ครับ หอมกับมีแต่งามๆครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ ก็ลมแห้งจักหน่อยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีหนุ่มอุบลลูกอีสานครับมาเก็บน้ำกันครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับการติดตามรับชมให้กำลังใจ โชคชัยอินไทยแลนด์แล้วก็หนุ่มอุบลลูกอีสานครับผมแล้วก็มีบ่าวน้อยโคกลางอีกนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับน้ำใจนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณโอ้ยมีท่านโอ้แย่อยู่ ครับขอบคุณหลายๆครับ การย่างหาเก็บอีกจักหน้อยครับพี่น้องครับ4-5 หัวก็ จะได้กลับแล้วล่ะครับ